กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่ยังติดตามช่องนี้หรือยังไม่ติดตามกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้อยู่กับผมเฮดิชินะฮะ อืมกราบสวัสดีทั้งคนที่ติดตามหรือไม่ติดตามกันด้วยนะครับผม ก็วันนี้ผมจะมาทำการ จะมาแนะนำสี่คู่จิ้นในเดทไลฟ์ที่เป็นผู้หญิงนะฮะ อืม คลิปนี้มีมีเฉพาะผู้หญิงนะฮะ อืม ไปเราไปเริ่มกันเลย อันดับที่สี่โยชิโนะกับนัตสึมินะฮะ อืม คู่นี้ผมว่าหลายคนนี่ก็คิดเหมือนผมนะว่า เฮ้ย อยู่ด้วยกันบ่อยขนาดนี้แต่งงานกันเลยป่ะ เออ ก็ในเรื่องนี่ผมบอกเลยว่า ถ้าพระเอกไม่เอานี่สองคนนี้แทบจะกินกันเองแล้วนะฮะ อืม พระเอกไม่เอาเหรอ ได้แต่งงานกันเองเลยอะไรอย่างงี้ <laughs> อืม อันนี้ผมว่า <coughs> โอ้ย ผมว่านะ ไม่แน่นะอนาคตนะ อาจารย์ทาจิมานะเขาอาจจะเขียนในเรื่องให้มัน จูจีกันมากกว่านี้ก็ได้ เออ อะไรงี้ ก็ เราเตรียมไปอันดับต่อไปกันเลยครับผม อันดับสาม โอริกามิกับโทกะนั่นเองนะ อืม ไม่ว่าตอน ไม่ว่าโอริกามิร่างบุคลิกแบบไหนก็ ผมว่าก็น่าจิ้นกับโทกะนะ เพราะว่าตอนทะเลาะกันนี่ก็ดูน่ารักดีนะ อืม เป็นไม่ใช่ทะเลาะกันแบบดุเดือดนะ ไม่ใช่ทะเลาะกันแบบจะฆ่ากันนะ อืม อารมณ์เหมือนแบบโซโลกับซันจิอะไรในวันพีซน่ะ เออ อืม อารมณ์ประมาณนั้น มันทะเลาะกันไม่ได้แบบดุร้ายอะไรขนาดนั้น แล้วยิ่งเป็นตอนที่บุคลิกที่สองของโอริกามินี่ บอกเลยว่าอยู่กันมีความสุขมากนะฮะ อืม ไม่ ไม่กัดกันเลย อืม ผมซึ่งผมชอบมาก อืม ผมก็เลยอวยคู่นี้นิดนึงนะฮะ แต่ อืม มันไม่มี อันนี้มันไม่มีโอกาสเป็นไปได้หรอกนะ เพราะว่า เออ ใครที่อ่านเล่มยี่สิบสองมาแล้วก็จะรู้กันนะฮะ อืม คู่ที่สองนะฮะ อืม คู่ที่สองนี่ อืม อาจจะมี <coughs> โอ้ย ไอ ไอ ใจเย็น ใจเย็น คู่ที่สองนี่ผมว่า ต้อง อาจจะซ้ำกับอันดับที่สามนะ แต่ไม่เป็นไร อืม อาจจะซ้ำกับตัวละคร แต่ผมว่านะ ในเรื่องนี้เขาอวยกันนะ อืม เพราะว่ามันมีฉากที่คุรุมิกำลัง เอามือล้วงเข้าไปในนั้นของโอริกามินะฮะ อืม หมายถึง หมายถึงคอ เออ หมายถึงคอ อืม <laughs> หยอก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  แล้วจริงๆมันก็เป็นแบบที่คนรู้กันแหละเออ แล้วมันมีฉากหนึ่งที่โอริกามิพูดอะไรไม่รู้นะ ผมไม่ขอ spoil แล้วกัน ผมรู้แหละแต่ผมไม่ขอ spoil แล้ว คุรุมิก็เขินเลยนะจังหวะนี้ อืมเขาเรียกว่า คู่เด็ดเผ็ดมันนะฮะ คู่เด็ดเผ็ดมันร้อนจี๋ปาก <laughs> คู่เด็ดเผ็ดมันร้อนจี๋ปากเผ็ด เออ คู่เด็ดเผ็ดมันร้อนจี๋ปากเผ็ด อืม <laughs> คิดคำอะไรของกูเนี่ย ก็สำหรับคู่นี้ก็ถ้าใครชอบก็อยู่เรือนี้ได้นะ อืม ส่วนอันดับที่หนึ่งก็คือ คือ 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 อันดับที่หนึ่งหรืออันดับสุดท้ายได้แก่ ฮิบิกิ คู่ คุรุมินั่นเองนะ อืม คู่นี้บอกเลยว่า เป็นคู่ที่สมหวังกันแน่นอนนะ อืม มันมีฉากที่สองคนนี้เขา อืม กอดกันด้วยนะ เออ <laughs> พวกเองคิดอะไรกัน เออ พวกเองคิดอะไรกัน อืม กอดกันในนิยายนะ ซึ่งผมไม่บอกนะว่ากอดกันเพราะเหตุผลอะไรนะ ไปดูกันในนิยายเอาเอง ส่วน คู่นี้เนี่ย ผมบอกเลยว่า เขานี่หวานกันทุก ตอนนะฮะ อืม หวานกันทุกตอนเลย ผมบอกเลย อืม แม้แต่ในอนิเมะที่ฉายนี่ดูคุณดูรูปดิ โอ้โห รูปแบบนี้ โอ้โห แล้วนี่ก็จะเป็นตอนที่คุรุมิถูกสาปว่าเป็น ถูก ไม่ใช่ถูกสาปหรอก อ่า เอาบอกว่าโดนทำให้เป็นเด็กแล้วกัน แต่ไม่รู้บอก แต่ไม่บอกเหตุผลนะว่าโดนเพราะอะไร เออ ไม่รู้อะไรเนี่ย แล้วก็ นี่นะ อืม เดี๋ยวผมขอเล่าอันเมื่อกี้นี้ก่อน เมื่อกี้นี้คือ ของคุรุมิเนี่ยที่ถูกทำให้เป็นเด็กเนี่ย ฮิบิกินางชอบนะฮะ เออ ก็เลยตามเป็นรูปหัวใจแบบนั้น ส่วนอันนี้ก็คือวันเกิดของคุรุมิ ซึ่งนางก็มาด้วย นางก็อวยพรวันเกิดให้นะ เห็นไหม เออ มีซาวะด้วย ซึ่งผมบอกเลยว่า เออ คู่นี้นี่เหมาะกันจริงๆ ก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับ บ๊ายบายครับ